ก่อนจะไปดูตัวเนื้อหากันนะครับ เราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้กันสักเล็กน้อยก่อนนะ ผมจะพูดเกริ่นแค่ในคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความรวดเร็วในการรับชมในตอนต่อๆไป ซึ่งในตอนหน้าเนี่ยผมจะขอตัดเข้าสู่ตัวเนื้อเรื่องหลักไปเลยนะครับ หนังสือชุด ฮอเรซ สแปลตต์ลีย์ เนี่ยเป็นวรรณกรรมต่างประเทศครับ เขียนโดยคุณลอเรนซ์ เดวิด ถูกนำมาตีพิมพ์ในไทยครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ วรรณกรรมชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมด หก เล่มครับ แต่ได้รับการแปลเป็นไทยโดยสำนักพิมพ์เพิร์ลเพียงแค่ สาม เล่มเท่านั้น ภาพประกอบในเล่มวาดจากต้นฉบับโดยคุณแบร์รี่ ก็อตครับ ยอดมนุษย์คัพเค้กเป็นเรื่องราวของฮอเรซ สแปลตต์ลีย์ครับ เขามีน้องสาววัยแปดขวบที่มีมันสมองไม่ธรรมดา ในเรื่องในเล่มแรกจะเป็นตัวน้องสาวของฮอเรซครับ ที่อยากให้ฮอเรซไปทำภารกิจอะไรบางอย่างให้ โดยที่ตัวน้องสาวหรือเมโลดี้เนี่ยก็จะบังคับให้ฮอเรซกินคัพเค้กหน้าตาแปลกๆเข้าไปครับ เพื่อที่จะช่วยให้ภารกิจสำเร็จง่ายขึ้น คัพเค้กที่ว่าส่งผลให้ผู้กินมันมีความสามารถเหนือมนุษย์ครับ แต่พลังอำนาจก็ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ด้วยพลังแห่งคัพเค้กเนี่ยคงไม่ได้มีไว้แค่ใช้ทำภารกิจที่ได้รับจากเด็กป สอง อย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเนื้อเรื่องหลักกันเลยครับ วันธรรมดาธรรมดาอีกหนึ่งวัน ในกำแพงอิฐสีแดงที่ประกอบขึ้นมาเป็นคุก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรงเรียนประถมบลูตินวิล ตอนนี้ฮอเรซกับเพื่อนซี้ของเขาทั้งสองคือออกกี้และแซคกำลังช่วยกันเดินหาอะไรบางอย่างในสนามเด็กเล่น เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่า พวกนายคิดว่าเราจะหารอยเท้าของมันเจอไหม เขาถามเพื่อนซี้ทั้งสอง ฮอเรซ สแปลตต์ลีย์ เด็กน้อยวัยสิบขวบที่สูงเพียงสามสิบนิ้ว อันที่จริงเขาเป็นเด็กที่ตัวเตี้ยที่สุดในโรงเรียนถ้าไม่นับเด็กอนุบาลกับเด็กชั้นป หนึ่ง อีกหกคน ตอนนี้เขายังไม่ยอมละสายตาจากพื้นดิน และเดินไปมาท่ามกลางเด็กคนอื่นๆในสนามเด็กเล่นที่ในท้องนั้นเต็มไปด้วยอาหารกลางวัน ฮอเรซสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆที่มีอยู่เต็มพื้นไปหมด เขายังสังเกตเห็นรอยเท้าผู้ใหญ่อีก สองถึงสาม รอย แต่เขาก็ไม่พบรอยของสัตว์ยักษ์เลย คู่แฝดออกกี้กับแซค ซึ่งเป็นเพื่อนทุกข์เพื่อนยากของฮอเรซในทุกๆสถานการณ์ กำลังเดินตามเขาไปติดๆ ทางเดียวที่จะบอกได้ว่าคู่แฝดบลูตินคนไหนเป็นคนไหนก็คือรอยปานรูปปู สำหรับออกกี้จะมีรอยปานรูปปูตรงข้อมือข้างขวา ส่วนแซคจะมีปานรูปเดียวกันตรงข้อมือข้างซ้าย และแน่นอนว่าชื่อเมืองบลูตินวิลตั้งตามนามสกุลของพวกเขาทั้งสอง บางทีสัตว์ประหลาดนั่นอาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็ได้นะ ออกกี้บอก หรือมันอาจจะไม่มีเท้า เราเลยไม่เห็นรอยเท้าของมันยังไงล่ะ แซคพูดเสริม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเห็นมันเมื่อคืนนี้ ตอนที่แม่ไปรับฉันกลับจากบ้านพวกนายน่ะ มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ขนยาว ตัวมันใหญ่เท่ากับรถบัสโรงเรียนเลยล่ะ ฉันยังเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังพยายามสอนมันให้วิ่งไปเก็บของอยู่เลย คู่แฝดยืนเคียงกันราวกับต้นเสา พวกเขาครุ่นคิดถึงเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟัง มันอาจจะเป็นแค่เงาก็ได้นะ ออกกี้พูด แต่ถ้าไม่มีแดดแล้วจะมีเงาได้ยังไงล่ะ ฮอเรซย้อนถาม บางทีนายอาจจะคิดไปเองก็ได้ แซคพูดบ้าง เขาหวังว่าฮอเรซจะตาฝาดไปจริงๆ มาเร็วพวก รีบไปหากันต่อก่อนจะหมดเวลาพัก แถวๆนี้จะต้องมีหลักฐานเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ประหลาดอยู่แน่ เด็กทั้งสามคนต่างก้มหน้ามองพื้นดินกันต่อไป วันนี้มีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่ที่พื้นหรอเด็กๆ ใครบางคนส่งเสียงล้อเลียน แก๊งสายสืบทั้งสามเงยหน้าขึ้น พวกเขาเห็นครูใหญ่กำลังยืนยิ้มกว้างอยู่ ครูใหญ่โนแซเป็นชายร่างใหญ่ ผมของเขายาวลงมาแทบจะปิดตาทั้งสองข้าง เขามักจะสวมเสื้อโค้ทสีส้มกับกางเกงลายทางสีเหลืองสลับส้ม เด็กๆทั้งสามคนคิดว่าเขาเหมือนตัวตลกในคณะละครสัตว์มากกว่าจะเป็นครูใหญ่ เออ เปล่าครับ แซคตอบ พวกเราเป็นเด็กดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้เลยล่ะครับ ครูใหญ่โนแซเจ้าเก่าพยักหน้า แล้วก้มลงมองพื้นสนาม พวกเธอทำอะไรหายกันหรือเปล่า เปล่าครับ ฮอเรซพูด พวกเราแค่ตามหารอยเท้าของสัตว์ยักษ์อยู่นะครับ ออกกี้กับแซคจ้องมองฮอเรซด้วยตาเขียวปัดและส่ายหัว ครูใหญ่ขมวดคิ้ว เขาคุกเข่าลงเพื่อให้สายตาอยู่ในระดับเดียวกับเด็กๆ จากนั้นก็โน้มตัวมาใกล้ๆเด็กทั้งสามคน เขาส่ายหน้าไปมา โถเด็กๆเอ้ย พวกเธอไม่ควรตามหามันหรอกนะ สวรรค์เท่านั้นที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าไปเจอมันเข้าจริงๆ จากนั้นครูใหญ่ก็ทำท่าอ้าปากงับโชว์ คู่แฝดถึงกับกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ ตัดภาพมายังฮอเรซที่กำลังอ้าปากค้าง ครูหมายความว่ามีสัตว์ประหลาดในสนามเด็กเล่นจริงๆหรอครับ ฮอเรซถาม ครูใหญ่ลุกขึ้นยืนและพูดว่า สัตว์ประหลาดตัวที่หนึ่ง สัตว์ประหลาดตัวที่สอง หรืออาจจะสามตัว พอดีสำหรับพวกเธอเลยนะ เขายิ้มและยื่นมือมาจับหัวฮอเรซ นี่พวกเธอคิดจริงๆหรือว่ามันเป็นไปได้ งั้นก็ไปลองถามน้องชายฉันดูสิ พูดจบ ครูใหญ่ก็เดินไปห้ามเด็กผู้หญิงสี่คนที่กำลังเอาหางเปลมาผูกใส่กัน โถ่เอ้ย ฮอเรซ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะบอกเขา ออกกี้เริ่มโบย มันควรจะเป็นความลับของพวกเรานะเพื่อน ฉันก็ไม่ได้บอกว่าเห็นอะไรนี่ ฉันแค่ถามคำถามเท่านั้น ฮอเรซแก้ตัว และเริ่มใช้นิ้วชี้ข้างซ้ายแตะคาง และใช้นิ้วชี้ข้างขวาแตะรูหู แล้ววนเป็นวงกลม คู่แฝดรู้ทันทีว่าท่าทางแบบนี้หมายความว่ายังไง คราวก่อนที่ฮอเรซทำท่านี้ เขาคิดว่าไมน่าเพื่อนร่วมชั้นของเขาเป็นผู้ใหญ่ปลอมตัวมาสืบเรื่องราวของเด็กๆ เพียงเพราะเธอสะพายกระเป๋าสานของผู้ใหญ่ ซึ่งมันเป็นแบบเดียวกันกับของที่แม่ฮอเรซใช้อยู่ ฮอเรซชวนคู่แฝดลักพาตัวไมน่าและพาเธอไปยังห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อทำการสืบสวน ผลก็คือไมน่ากลัวจนฉี่ราด ส่วนแก๊งนักสืบจิ๋วโดนทำโทษให้ทำความสะอาดห้องน้ำชายเป็นเวลาสองสัปดาห์เต็ม ครั้งนี้เมื่อคู่แฝดเห็นฮอเรซทำท่านี้อีกครั้ง เขาจึงเริ่มกังวลขึ้นมาทันที พอเถอะฮอเรซ แซคขอร้อง ฉันไม่อยากโดนล้างห้องน้ำอีกแล้วนะ ฉันกำลังคิดว่าที่ครูใหญ่พูดก็ถูกนะ บางทีครูดีนาวอาจจะบอกพวกเราได้ อย่างน้อยเขาก็เป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ครูใหญ่โนแซเป็นพี่ชายของครูดีนาวครับ พวกเขามีแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ หลังจากที่ครูโนแซมาเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนประถมบลูตินวิลล์ เขาก็ได้รับครูดีนาวน้องชายของเขาเข้ามาเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ที่นี่ด้วย แน่นอนว่าเด็กทุกคนชอบครูใหญ่โนแซ แต่ไม่มีเด็กคนไหนชอบครูดีนาวเลย เขามีกลิ่นตัวเหมือนชีสบูดที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะตอนฤดูร้อน เขามักพูดกับเด็กๆด้วยเสียงที่ดัง และโกรธแค้นราวกับเสียงของเครื่องตัดหญ้า แต่ก็ไม่มีเด็กคนไหนกล้าฟ้องพ่อแม่หรือครูใหญ่โนแซเลย เพราะพวกเขากลัวครูดีนาวมาก และครูดีนาวยังเป็นน้องของครูใหญ่ด้วย นายจะไปถามครูดีนาวไม่ได้นะฮอเรซ ฮอกกี้ห้าม นายจำได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ฟรานซีน โฮโบเกนถามว่า โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก ครูดีนาวทาหน้าของเธอเป็นสีเหลือง และทาหน้าของตัวเองเป็นสีฟ้ากับเขียว แซคเสริม จากนั้นเขามัดเธอไว้กับต้นเสาแล้วเต้นไปรอบๆตัวเธอพร้อมกับร้องเพลง ฉันคือโลก ส่วนเธอคือดวงอาทิตย์ ฉันคือโลก ส่วนเธอคือดวงอาทิตย์ แซคก้มหน้ามองฝ่ามือตัวเองแล้วส่ายหัวไปมา ฮอเรซเริ่มถอนใจ โอ้พระเจ้า เขาคุกเข่าลงกับพื้นและกวักมือเรียกเพื่อนๆ พวกนายมาดูนี่สิ ฮอเรซกับคู่แฝดเจออะไร ติดตามได้ตอนหน้านะครับ
It looks like a purple people eater to me. It was a one-eyed, one-horn flying purple people eater. A one-eyed, one-horn flying purple people eater sure looks strange to me.